คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เดินหน้าภารกิจสร้างผู้นำแห่งอนาคต จัดงาน CBS Grand Open House สองพันยี่สิบห้า ณ สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์หนึ่ง เพื่อเปิดบ้านต้อนรับผู้สนใจนะคะเข้าศึกษาต่อด้านบริหารธุรกิจ และเสริมทักษะตอบโจทย์เศรษฐกิจยุคดิจิทัล งานในครั้งนี้นะคะมุ่งสร้างเวทีให้กับเยาวชนและบุคลากรไทย ได้เรียนรู้แนวโน้มสำคัญของโลกธุรกิจ พร้อมพัฒนาทักษะที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานในอนาคต นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังมีการแนะนำหลักสูตรนะคะครบทั้งระดับปริญญาตรี หลักสูตรบริหารธุรกิจนานาชาติ ปริญญาโท และปริญญาเอกนะคะรวมถึงกิจกรรมให้ความรู้ และการแนะแนวเส้นทางอาชีพจากคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ และศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จ เพื่อสะท้อนบทบาทของ CBS นะคะในการพัฒนาทุนมนุษย์ ให้สอดคล้องกับความท้าทายของเศรษฐกิจโลกที่หมุนเร็วนั่นเอง
ครับต้องบอกว่าการจัดงาน Open House ของเราเนี่ยปีนี้เป็นปีที่เราจัดรวมกันทั้งปตรีตอนเช้าของ บี บี เอ แล้วก็ปริญญาโทปริญญาเอกในตอนตอนบ่ายนะครับก็เข้าใจว่างานนี้น่าจะเป็นงานที่ทำให้คนที่สนใจทั้งนักเรียนมัธยมปลายรวมถึงคนที่สนใจระดับปริญญาโทปริญญาเอกเราเนี่ยได้เข้าใจว่าในการเรียนในคณะเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ภาพรวมต่างๆ รวมถึงการใช้ชีวิตต่างๆ ในคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีเนี่ยเป็นยังไง รวมถึงผมเชื่อว่าในเรื่องของการที่นิสิตเข้ามาเรียนในคณะเนี่ยนิสิตจะใช้เวลาส่วนใหญ่ นอกจากที่บ้านเนี่ยผมว่าอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คืออยู่ที่คณะนะครับเราอยากให้นิสิตเนี่ยได้รู้ว่าการเรียนรู้เป็นยังไงบ้างนะครับรวมถึงในตอนเช้าเนี่ยผู้ปกครองที่จะเข้ามาเนี่ยจะได้รู้ว่าการที่เขาให้ บุตรหลานมาเรียนกับเราอยู่กับเราอีก สี่ ปีเนี่ยเป็นยังไง รวมถึงเนี่ยปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าอนาคตข้างหน้าที่เขาอยากจะทำงานเนี่ยจะเป็นยังไงได้บ้างนะครับผมเชื่อว่าโครงการ Open House วันนี้นะครับจะเป็นโครงการที่ทำให้คนที่สนใจเนี่ยเข้าใจการเรียนจริง ๆ และเข้าใจว่าการใช้ชีวิตต่อ สี่ ปีแบบปริญญาตรีกับปริญญาโทอีก สอง ปี เป็นอีกน้อย สี่ ปีเนี่ยจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง แล้วก็จะต้องมีความเข้าใจอะไรบ้างในคณะครับ
ปริญญาตรีนะครับเป็นหลักสูตร บี บี เอ International Program นะครับซึ่งเป็น International Program ในระดับ Bachelor อันแรกของจุฬาลงกรณ์นะครับ แล้วก็เป็นหลักสูตรที่เป็นระดับ Top World Class นะครับ ก็คือเราได้ เรื่องของ ranking ต่างๆนะครับ หรือว่าการ get accept เข้ามาเนี่ยเป็นสิ่งที่ competitive มากๆนะครับ ดูจากคะแนน เอส เอ ที ที่สูงขึ้นทุกๆ ปี เทียบเท่ากับมหาลัยใน Ivy League นะครับ แล้วเราก็ได้รับการ recognize จากสิงคโปร์นะครับว่าถ้าจบจากที่จุฬาเนี่ยเราจะได้ ranking นะครับของการทำงานเนี่ยเทียบเท่ากับคนที่จบจาก U Ivy League เช่น Harvard Business School นะครับ แล้วก็การเรียนที่ บี บี เอ จุฬาเนี่ยก็คือจะเป็น สี่ ปีที่ได้ International Exposure ต่างๆ มากมายทั้งในเรื่องของการเรียนในคลาสกับ Professor แล้วก็จาก Best Practitioner ที่เราเอ่อเชิญมาต่างๆ ซี อี โอ บริษัทต่างๆ ชั้นนำก็มาร่วมเป็นอาจารย์ใน บี บี เอ จุฬานะครับ แล้วก็ยังได้ไป internship นะครับ แล้วก็ไป exchange ที่ต่างประเทศกับ U ต่างๆ ที่ MOU ด้วยมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มหาลัยทั่วโลกนะครับ แล้วก็ยังมี study trip ทั้งในและต่างประเทศด้วยนะครับ เรียกว่า บี บี เอ เนี่ยทำให้นักเรียนสามารถกลายเป็น global business leader ในอนาคตได้เลยครับ
ค่ะสำหรับหลักสูตรปริญญาโทของคณะนะคะจริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของหลักสูตรที่เป็น graduate level อะค่ะในระดับปริญญาโทเราจะมี สิบสาม หลักสูตรนะคะแล้วก็ในระดับปริญญาเอกเราจะมี สอง หลักสูตรด้วยกันนะคะในแง่ของการเรียนการสอนของคณะเองเนี่ยนะคะเราได้รับรองมาตรฐานการศึกษาในระดับนานาชาตินะคะที่เรียกว่า Triple Crown Accreditation นะคะจาก ดับเบิลยู เอ ซี เอส บี นะคะที่เป็น accreditation ที่ให้จากทางประเทศสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็จาก EQUIS นะคะที่เป็น accreditation ที่ให้จากทางด้านสหภาพยุโรปนะคะแล้วก็ตัว AMBA ที่เป็น accreditation ที่ให้กับ เอ็ม บี เอ โปรแกรมของเรานะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งใน business school ในโลกนี้นะคะที่ได้ Triple Crown Accreditation เพราะว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยสำหรับ business school ที่ได้ Triple Crown Accreditation เนี่ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในโลกนี้ที่ได้ Triple Crown Accreditation นะคะแล้วก็คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีของเราก็ภูมิใจมากที่ว่าเราก็จะเป็นหนึ่งใน business school ในโลกนี้นะคะที่การเรียนการสอนนะคะคณาจารย์ facility ต่างๆที่เรามีนะคะ staff เนี่ยเราได้รับรองมาตรฐานการศึกษาในระดับนานาชาตินะคะทีนี้ในแง่ของหลักสูตรปริญญาโทเองเนี่ยเราก็จะมีหลักสูตรปริญญาโททั้งหลักสูตรภาษาไทยแล้วก็หลักสูตรภาษาอังกฤษนะคะครอบคลุมศาสตร์ทุกอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับบริหารธุรกิจนะคะเราก็จะมีหลักสูตรอย่าง เอ็ม บี เอ นะคะมีหลักสูตรอย่าง เอ็ม บี เอ็ม นะคะที่จะโฟกัสไปในแง่ของตัว Marketing นะคะมีหลักสูตรที่โฟกัสในแง่ของทางด้าน Management อย่างเช่น เอ็ม เอ็ม นะคะเราก็มีหลักสูตร สอง หลักสูตรที่โฟกัสไปในแง่ของทางด้านการเงินนะคะก็คือ Master of Science Finance แล้วก็ตัว Master of Science Financial Engineering นะคะแล้วก็เราก็จะมีหลักสูตรที่ครอบคลุมในแง่ของ area ที่เป็นที่ต้องการณปัจจุบันนะคะก็คือ Data Science นะคะเพราะว่าคณะเราเนี่ยก็จะมีความพิเศษนิดนึงก็คือถึงแม้เราจะเป็น Business School เนี่ยแต่เราก็มีภาควิชาสถิติอยู่ใน Business School ของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหลักสูตรปริญญาโทของเราเนี่ยก็จะมีหลักสูตรที่เป็นลักษณะของ Data Science ลักษณะของ Insurance ลักษณะของ Software Development นะคะแล้วก็ Information Technology in Business นะคะเราก็มีหลักสูตรตรงนี้ครอบคลุมด้วยนะคะรวมถึงในแง่ของหลักสูตรใหม่ของเราที่เราเพิ่งเปิดมานะคะใน สอง ปีที่ผ่านมาก็คือหลักสูตร Master of Science in Business นะคะก็คือเป็นหลักสูตรที่นิสิตเนี่ยไม่ว่าจะเรียนจากคณะใดก็ตามที่จุฬาเนี่ยสามารถมาต่อยอดนะคะในแง่ของทางด้านบริหารธุรกิจนะคะจากการเรียนในหลักสูตรที่ตัว เอ็ม เอส บี ได้นะคะรวมถึงเราก็มีการเปิดหลักสูตรใหม่นะคะที่เรากำลังรับนิสิตอยู่นะคะที่เราเรียกว่าจุฬา แอล จี โอ นะคะก็จะเป็นหลักสูตรที่เรามีความร่วมมือกับคณะวิศวะนะคะแล้วก็ Massachusetts Institute of Technology หรือ เอ็ม ไอ ที นะคะ ผ่านโปรแกรมของ เอ็ม ไอ ที โปรแกรมหนึ่งที่เรียกว่า เอ็ม ไอ ที Leader for Global Operation นะคะ เพราะฉะนั้นหลักสูตรใหม่ของเราเนี้ยเป็นหลักสูตรที่ล้อมาจากหลักสูตรของ เอ็ม ไอ ที เลยนะคะ ที่เราพัฒนาร่วมกับคณะวิศวะนะคะ แล้วก็ตอนที่เราพัฒนาหลักสูตรนี้ก็จะมีคณาจารย์จาก เอ็ม ไอ ที เนี่ยเข้ามาช่วยเราในแง่ของการพัฒนาหลักสูตรด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนในหลักสูตรใหม่ของเราจุฬา แอล จี โอ เนี่ยผู้เรียนจะได้ สอง ปริญญานะคะ ก็คือปริญญาหนึ่งก็คือ เอ็ม บี เอ จากคณะเรานะคะ อีกปริญญาหนึ่งก็คือ Engineering Degree นะคะจากคณะวิศวะนะคะ เราก็ได้ Certificate จาก เอ็ม ไอ ที ด้วย พร้อมกับผู้เรียนเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะไป take course ที่ เอ็ม ไอ ที ประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ แล้วก็ผ่านการเรียนในโปรแกรมนี้ผู้เรียนก็จะได้ไปฝึกงานในองค์กรที่เป็น partner ของเรานะคะ ซึ่งเป็นองค์กรชั้นนำอย่างเช่นที่เป็น founder สำหรับโปรแกรมนี้นะคะที่ corporate ที่เราเชิญมาเป็น founder เนี่ยนะคะก็จะมีอย่างแบงก์กรุงเทพอินโดรามา เอส ซี จี นะคะ บ้านปูนะคะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะที่ เข้ามาเป็น founder ในการพัฒนาโปรแกรมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วผู้เรียนในโปรแกรมนี้เนี่ยนอกเหนือจากได้ สอง ปริญญาแล้ว มีโอกาสที่จะไป take course ที่ เอ็ม ไอ ที แล้วเนี่ยก็ยังมีไปฝึกมีโอกาสไปฝึกงานที่องค์กรชั้นนำเป็นระยะเวลา หก เดือนด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นหลักสูตรที่เราพัฒนาเพื่อตอบโจทย์นะคะความต้องการ คนที่มี technical skill และ at the same time เนี่ยก็จะมี business mindset นะคะเพื่อที่เขาจะสามารถไปต่อยอดในการ ในแง่ของการได้มาซึ่ง business solution นะคะในแง่ของปัญหาต่างๆ ที่องค์กรเจอณปัจจุบันนะคะก็จะเป็น หลักสูตรนะคะที่ เราเนี่ยสามารถที่จะ produce นะคะคนที่มี technical skill แล้วก็ at the same time ก็คือมี business mindset ด้วยนะคะที่จะสามารถไปช่วยองค์กรต่างๆ ในการที่จะต่อยอดทำให้การพัฒนาหรือการ สิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในแง่ขององค์กรเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะค่ะ เราก็จะมีในแง่ของ session นะคะที่เราก็จะแนะนำหลักสูตรโดยการที่เราเชิญนะคะผู้บริหารหลักสูตรมาพูดคุยเกี่ยวกับหลักสูตร แล้วเราก็จะมีในแง่ของตัว โบรชัวร์นะคะที่ก็จะมี information ที่เป็นลักษณะของ snapshot ในแง่ของตัวหลักสูตร ว่าการเรียนในหลักสูตรต่างๆเนี่ยนะคะ requirement มีอะไรบ้าง การเรียนเนี่ยจากหลักสูตรต่างๆเนี่ยผู้เรียนจะได้อะไรจากหลักสูตรนั้นนะคะ รวมถึงเราก็จะมีบูธที่ตั้งอยู่ที่งานที่ก็จะมีนะคะ staff ที่ทำงานอยู่ในโปรแกรมนั้นๆเนี่ยมาตอบข้อซักถามของคนที่สนใจที่จะเข้ามาเรียนในหลักสูตรนั้นๆด้วยค่ะ
จริงๆจะบอกว่าถ้าท่านสนใจครับในเฟซใน Facebook ของคณะ หรือว่าเว็บเพจของคณะนะครับเข้าไปที่ ซี บี เอส ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ก็ได้ อาจจะเห็นข้อมูลต่างๆ แล้วก็จะมีลิงก์ต่อไปที่หลักสูตรทุกหลักสูตรที่มาในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าในข้อมูลของหลักสูตรเนี่ยก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้เรียนผู้สนใจเนี่ยเข้าใจในเรื่องของการเรียนรู้ต่างๆนะครับรวมถึงฝากเอาไว้ว่าในเรื่องของการเข้ามาเรียนที่คณะเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของความ ต้องการที่จะให้คนที่เรียนเนี่ยมีองค์ความรู้ต่างๆนะครับครอบคลุมนะครับรวมถึงในส่วนที่เราต้องการ ให้ตรงกับ ชื่อของเรา CBS นะครับในเรื่องของ Caring Community นะครับซึ่งเราถือเป็นส่วนสำคัญมากในเรื่องของการที่ให้ความสำคัญกับสังคมไม่ว่าสังคมในระดับประเทศ หรือสังคมในระดับ โลกนะครับอย่างสูตร บี บี เอ เนี่ยเราถือว่าเราต้องให้เด็กเรามี global mindset ที่ดีนะครับซึ่งเราเชื่อว่าการเป็น global citizen ต่างๆเนี่ยสำคัญมาก ส่วนที่สองก็คือเราต้องการในเรื่องของการ building opportunity นะผมเชื่อว่านิสิตที่จบกับเราเนี่ยนะทั้งหลักสูตรปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ย นิสิตเองจะมีโอกาสต่างๆ มากขึ้น จะสามารถที่มีโอกาสเข้าไปทำงานในบริษัทต่างๆ รวมถึงการที่เป็นสตาร์ทอัพซึ่งเราเชื่อว่าโครงสร้างหลักสูตรต่างๆ หรือว่า ecosystem ต่างๆ ที่เราสร้างให้นิสิตเนี่ยเชื่อว่าตรงนี้จะมีส่วนสำคัญที่ทำให้นิสิตของเราเนี่ยมีโอกาสต่างๆ ในการทำงานมากขึ้นนะครับสุดท้ายก็คือเราเน้นในเรื่องของ sustainability เราต้องการ shaping ตัว sustainability เนี่ยให้ทุกคนมีการทำธุรกิจให้มีแนวคิดในเรื่องของความยั่งยืน ไม่ใช่มีการทำธุรกิจอย่างฉาบฉวยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่อยากจะฝากไว้ว่าผู้ที่เข้ามาเรียนนะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าคณะเราเนี่ยจะพยายามจัดสรรต่างๆครับทั้งในเรื่องขององค์ความรู้ประสบการณ์ รวมถึง ecosystem ต่างๆครับที่ทำให้การเรียนของเราเนี่ยหล่อหลอมให้กับนิสิตเป็นผู้ที่สามารถจบไปเนี่ยสามารถรับใช้สังคมได้อย่างดีครับ
คือจริงๆ แล้วเมื่อกี้ บี บี เอ เล่าบอกว่าของ บี บี เอ น้องๆ ที่มาเรียนในหลักสูตร บี บี เอ มีโอกาสไป exchange ใช่ไหมคะ หลักสูตรปริญญาโทก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็น้องๆ ก็มีโอกาสที่จะไป exchange ได้เดียวกันสำหรับผู้เรียนที่มาเรียนในหลักสูตรปริญญาโทของเราอะนะคะ ก็จะมี opportunity ตรงนั้นให้เช่นเดียวกัน แล้วก็ในการเรียนการสอนในหลักสูตรปริญญาโทเนี่ยก็จะไม่ได้มีเฉพาะคณาจารย์เรานะคะ ในบางหลักสูตรเราก็จะมีการเชิญนะคะ อาจารย์จากต่างประเทศเข้ามาสอนในหลักสูตรด้วยประมาณนี้จากมหาวิทยาลัยชั้นนำนะคะ
งั้นฝ่ายอย่างของ
ค่ะ
บี บี เอ ครับ อีก บี บี เอ อันของ บี บี เอ อันหนึ่งที่เด่นมากๆก็คือเรื่องของเราเป็น หลักสูตรที่ส่งเด็กไปแข่ง International Case Competition เยอะมากๆ และเราได้เป็น World Champion นะครับของเวทีใหญ่ๆระดับโลกหลายเวทีมากๆนะครับ อันนี้เป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นสิ่งที่เราสนับสนุนให้นิสิตเนี่ยไปแข่งขัน International Business Case Competition อยู่ตลอดนะครับ
ค่ะแล้วก็ขออนุญาตอีกนิดนึงนะคะ เมื่อกี้พูดถึงหลักสูตรจุฬา แอล จี โอ นะคะ ที่พูดถึง founder เมื่อกี้เราตกไปท่านหนึ่งนะคะ จริงๆ founder ของโปรแกรมนี้นะคะ ที่มีส่วนสำคัญยิ่งในแง่ของการที่ จะช่วยเราในแง่ของการทำหลักสูตรนี้นะคะ ก็จะมีนอกจากแบงก์กรุงเทพนะคะ อินโดรามา เอส ซี จี นะคะ บ้านปู แล้วก็อีก company หนึ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือ True ค่ะ ก็ต้องขอบคุณตัว founder ที่สนับสนุนโปรแกรมจุฬา แอล จี โอ ของเราด้วยค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ ซี บี เอส ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช รวมไปถึง Facebook Fanpage นะคะ และ Instagram ได้เลยนะคะ